มาทดลอง PVP ด้วยบาคูด้ากันนะครับ โปเกมอนตัวนี้จะมีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่ห้องค้นคว้าโปเกมอนกับผมโตริโนต้าครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการทดลองโปเกมอนมา PVP ใน Go Battle League โหมดการแข่งขันโฮเอ็นที่จะจำกัดให้ใช้เฉพาะโปเกมอนจากภูมิภาคโฮเอ็นเท่านั้นครับ และโปเกมอนที่ผมจะมาทดลองให้กับเพื่อนๆได้รับชมในวันนี้ก็คือบาคูด้าครับ ว่ากันว่าพอบาคูด้าโกรธแมกมาจากหนอกบนกลางหลังจะปะทุออกมา โดยมันมีถิ่นฐานอยู่แถวปากปล่องภูเขาไฟ ซึ่งบาคูด้าเป็นโปเกมอนประเภทไฟและดิน จึงทำให้แพ้ทางท่าโจมตีประเภทน้ำ ประเภทดิน และสามารถต้านทานท่าโจมตีประเภทพิษ ประเภทแมลง ประเภทโลหะ ประเภทไฟ ประเภทแฟรี่ และประเภทไฟฟ้าได้ครับ มีร่างแรกคือดอนเมล เพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน ห้าสิบ ลูกในการวิวัฒนาการเป็นบาคูด้า ซึ่งหากเพื่อนๆจะเปิดท่าชาร์จที่สอง จะต้องใช้ candy จำนวน ห้าสิบ ลูกกับอีก ห้าหมื่น Stardust ค่า status ของบาคูด้านั้นจะเด่นในด้านพลังโจมตี เป็นโปเกมอนที่มีท่า moveset ที่ช้าแต่รุนแรง และใช้เป็นตัวปิดเกมได้ครับ ถัดไปมาดูท่า moveset ของบาคูด้าที่ผมเลือกใช้กันดีกว่านะครับ โดยผมจะใช้ท่าเร็วเป็นท่าเผาให้เป็นเถ้าถ่าน ส่วนท่าชาร์จใช้ท่า Overheat กับพลังปัตตภีครับ ทีนี้มาดูจำนวนครั้งของการเก็บ Energy สำหรับการปล่อยท่าชาร์จแบบคร่าวๆของบาคูด้ากันนะครับ โดยให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า เอช พี ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step ถ้าหากลดลง สาม ครั้ง จะได้ท่า Overheat และพลังปัตตภีครับ ในการจัดทีม ผมจะนำทิวทาริสมายืนในตำแหน่ง lead ตัวแรก โดยมียามิรามิเป็นตัว safe switch และบาคูด้าเป็นตัว cover รอซ้อนอีกทีครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้ เป็นทีมที่จัดขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับทดลอง PVP เท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันคงใช้สำหรับการไต่ rank ใน Go Battle League ได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นถ้าหากจะนำไปใช้ตาม เพื่อนๆต้องนำไปปรับแต่ง หรือจัดทีมในรูปแบบอื่นๆ ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีสำหรับเพื่อนๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ถัดจากนี้จะเป็นตัวอย่างของการ PVP นะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีหรือไม่ดียังไงเพื่อนๆลองตัดสินใจนะครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของผมในช่วงท้ายคลิปกันอีกที และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับบาคูด้าเป็นโปเกมอนที่มีท่าชาร์จรุนแรงสะใจเลยครับ น่าเสียดายตรงที่ถ้าหากมันมีท่าชาร์จที่ใช้ Energy น้อยๆ ไว้สำหรับสแปมหรือ debuff ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะน่าใช้กว่านี้ครับ นอกจากนั้นข้อเสียอีกอย่างเลยก็คือมันแพ้ทางโปเกมอนประเภทน้ำกับดินที่มักเจอได้บ่อยๆด้วยครับ แถมค่า status ยังแอบบางอีก ทำให้เอามาจัดทีมได้ยากโดยเฉพาะในโหมด Great League แต่กลับกันถ้าเป็นในการแข่งขันแห่งรักถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีทีเด็ดเหมือนกันครับ ปั้นเก็บเอาไว้ก็ไม่เสียหาย และเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับโปเกมอนตัวนี้สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยได้ทางคอมเมนต์นะครับ และก่อนจะจากกันไปขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ไลค์คอมเมนต์ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดีเจอโปเกมอน shiny นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ